แม่เจ้า ราคาประมูลขนาดนี้เครื่องทำด้วยทองงั้นเลย คงไม่ได้คิดขโมยรถพวกนี้นะพาร์เกอร์
มาจัดอาหารต้องไปเข้าประตูหลังนะ
ว่าไงนะ
ไม่ได้ดูถูกนะครับแต่คุณคงไม่มีปัญญาประมูลรถในงานนี้หรอกตัวเปล่าไม่มีแก้วแหวนเงินทองไม่มีลูกน้องไม่มีสาวควงเห็นอยู่ชัดๆว่าบอดจี้ส่วนคุณ เสื้อกางเกงรองเท้า เน้นใช้งานมาดก็เข้มจนเครียดไม่มีราศีน่าจะเป็นทหารปีหนึ่งคงรายได้ไม่เกิน50,000 ดอลนะไม่ใช่ปอนด์ซึ่งคงประมูลงานนี้ไม่ไหวฉะนั้นถ้าไม่ได้มาช่วยจัดอาหารก็คงจะเข้ามาผิดงานแล้วล่ะ แต่เชิญ ดื่มหมดเข้าไปก็ได้
แบบนี้มันต้องสั่งสอน
นี่เตือนแล้วนะ อย่าได้คิดขโมยเด็ดขาด
เดี๋ยวจัดให้นะ
นี่ใช่ไหมที่ว่าจัดให้เหมามันหมดทุกคันเลย
แล้วจะเก็บเงินล้านไว้ให้ขึ้นราทำไมถึงไงก็เก็บคืนจากหน่วยนายอยู่แล้วเดี๋ยวจะเพิ่งเครียดรับรถก่อน
เอ๊ะ โอ้คุณพาร์เกอร์ครับกับผมต้องขอแสดงความขอบคุณอย่างซาบซึ้งอีกครั้งหนึ่งที่คุณมาร่วมประมูลกับเราถ้ามีอะไรก็ตามที่ต้องการอีกบอกมาได้เลยครับ
อะไรก็ตามเหรอเอาละถ้าพูดงั้นเพื่อนผมไม่ค่อยมีราศีเขาถูกใจเสื้อเชิ้ตที่คุณใส่มากเลย
เสื้อตัวนี้อ่ะ
ตัวนั้นเลยล่ะ
แต่ดูแล้วผมว่าเพื่อนคุณคงใส่ไม่ได้หรอก
ใส่ได้
เขาจะได้ไม่ต้องมีแต่เสื้อที่แบบว่า
เน้นใช้งาน
นั่นแหละเน้นใช้งาน
ได้ครับ
ผมถือให้
ขอบคุณนะ
เร็วสิเวลาเป็นเงินเป็นทอง
ครับเร่งเลยครับ
แม่เจ้าขนคนหรือว่าขนลิงวะเนี่ย
ก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว
กางเกงก็สวยนะ
ครับ
งั้นผมขอนาฬิกาด้วย มันถูกใจใช่เลย
นี่ของคุณ ส่วนนี่ของคุณครับขอบคุณฮะ
ดี ขอบคุณ
นี่ของคุณ
โชคดีนะครับขอบคุณ